ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาถึงตลาด ลานค้าชุมชนตลาดห้วยเดื่อครับ ตลาดอยู่กลางป่าครับ กลางป่านะครับพี่น้อง ถนนเส้นจากหนองบัวลำภูครับสิไป อุดรครับ ตลาดห้วยเดื่อครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องแซ่บนัวที่ไปสอนมื้อนี้พามาเบิ่งตลาดห้วยเดื่อครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ตลาดห้วยเดื่อกลางภูเขาครับ ถนนกลางภูเขาครับ เส้นตรงไปนี้ไปอุดรครับ เพราะว่า เส้นกลับนี่ ไปหนองบัวลำภูครับผมเดี๋ยวผมพาเขาเบิ่งในตลาดครับผม นะครับพี่น้องพาเลี้ยวเขาไปเบิ่งตลาด ตลาดห้วยเดื่อ เนี่ยครับ เป็นตลาดที่เขาขายของเกี่ยวกับ ของพื้นบ้านนะครับพี่น้อง เพิ่งบรรยากาศครับห้วยเดื่อ มี หลายอย่างครับเนี่ย ชาพยอม